สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็หลังจากที่เพื่อนจ๋านะคะแม่วันกลับไปแล้วนะคะ ก็เข้าสู่โหมดของจ๋าต่อนะคะ ก็มาดูของสวยๆงามๆกันนะคะ ก็มาดูของตกแต่งบ้านกันนะคะ เพราะว่าจ๋าได้ไปช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของแต่งบ้านมาเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งของตกแต่งบ้านทั้งหมดวันนี้นะคะจ๋าไม่ได้ช็อป ในวันเดียวกันนะคะ ก็ช็อปหลายๆครั้งแล้วก็จะมาเปิดถุงให้ทุกคนดูกันวันนี้นะคะ ซึ่งของตกแต่งบ้านส่วนมากแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของตกแต่งบ้านที่จ๋าใช้ตกแต่งหลังบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างเลยนะคะ ซึ่งของตกแต่งบ้านทั้งหมดเนี่ยจ๋าไปช็อปมาประมาณ 6-7 ที่นะคะ ทุกคน คนที่อยู่อเมริกานะคะ ก็คงจะรู้จักกันทุกคนนะคะ ที่จ๋าไปช็อปนะคะ ก็จะมีที่ Target นะคะ มีที่TJ Maxx Ross Walmart นะคะ แล้วก็มีร้าน Lowe's นะคะ ที่ไหนอีก แล้วก็มี Costco ด้วยนะคะ วันนั้นไปซื้อของเข้าบ้านที่ Costco นะคะ ก็ได้ของตกแต่งบ้านมาด้วยนะคะ แล้วก็ Home Goods นะคะ เพราะว่า Home Goods กับ Costco เนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะคะจ๋าก็ได้ของตกแต่งบ้านมาด้วยนะคะ ปกติแล้วนะคะ Home Goods เนี่ยจ๋าไม่ค่อยได้ไปช็อปบ่อย เพราะว่า อยู่ไกลจากบ้านจ๋านะคะ แต่ว่าวันนั้นมีโอกาสก็เลยไปช็อปได้ของตกแต่งบ้านมานิดหน่อยเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งก็เป็นที่ออนไลน์ก็เป็นที่ Amazon นะคะ ทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจ๋ารอจะตกแต่งหลังบ้าน ตอนนี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Target กันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าที่ Target เนี่ยจ๋าได้มาแค่ชิ้นเดียวนะคะ นี่ก็เป็นอันนี้เป็นถาดไม้นะคะ ที่จ๋าได้มาจาก Target นะคะจ๋าซื้อมาที่ Dollar Spot นะคะ อันนี้3เหรียญนะคะ ทุกคนจ๋าว่ามันสวยแล้วก็น่ารักนะคะ แล้วก็มันไม่ได้ใหญ่มากนะคะจ๋าจะเอามาตกแต่งหลังบ้านเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้3เหรียญนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ TJ Maxx นะคะทุกคน ซึ่งวันนั้นเนี่ยที่จ๋าไปช้อปปิ้งที่ TJ Maxx นะคะ คือแบบโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเอาของมาลงนะคะจ๋าไปประมาณตอนร้านเขาเพิ่งเปิดพอดีเลยนะคะ แล้วเขาก็เอาของมาลงนะคะ ซึ่งของที่เขาเอามาลงเนี่ยคือเป็นของที่จ๋ากำลังจะซื้ออยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะให้ดูนะคะว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่เป็น กระถางต้นไม้นะคะนี่ก็ 20 เหรียญทุกคนจ๋าชอบดีไซน์มากๆเลยนี่ทุกคนชอบมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเห็นไหมคะกระถางสีดำนี้นะคะจ๋ากะว่าเดี๋ยวจ๋าจะไปซื้อต้นไม้มาปลูกแล้วก็ใส่ในนี้นะคะ นี่ดีไซน์จ๋าชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะเอามาแต่งหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็ 20 เหรียญแล้วก็จ๋าได้อันนี้มาด้วยทุกคน เขากำลังแบบ เอาของมาลงพอดีเลยนะคะ นี่ได้อันนี้มาอีกอันหนึ่งทุกคนเห็นไหมคะ มันสวยมากๆเลยจ๋าชอบมากๆเลยนะคะ ก็มีกระถางสีดำข้างในเหมือนกันนะคะ ทุกคนชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ 15 เหรียญนะคะ ทุกคนจ๋าชอบดีไซน์มากๆเลยนะคะ มันดูสีเป็นแบบสีเขาเรียกว่าอะไรสีรัสติกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และจ๋าก็ได้เป็นช่อดอกไม้มาด้วยทุกคนนี่เห็นไหมคะ ช่อดอกไม้นี้นะคะ ก็ 8 เหรียญนะคะจ๋าได้มาเพราะว่าคือจ๋า <laughs> เห็นแล้วจ๋าก็เลยแบบมีไอเดีย เพราะว่ามันพอดีเลยนะคะ มาใส่ในนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคนมันสวยอะ่ะจ๋าชอบมากๆเลยนะคะ มันสวยมากๆเลยนะคะ นี่จ๋าชอบดีไซน์มากๆทุกคนดูก่อนนี่มันสวยอะ่ะ อันนี้เป็น เขาไม่บอก อันนี้เขาบอกว่า Make in เวียดนามนะคะทุกคนสวยมากๆชอบมากๆเลยนะคะ ที่TJ Maxx นะคะ อันนี้ นี่ค่ะทุกคน เป็นกระถาง ต้นไม้นะคะ เป็นแบบนี่ เป็นแบบห้อยๆนะคะ เลื้อยๆแบบนี้สวยมากๆเลยจ๋าชอบมากๆเลย อย่างหนึ่งที่จ๋าไม่ชอบนะคะ ก็คือแบบ ตัวกระถางมันเป็นสีเทานะคะ เดี๋ยวจ๋าจะเอามาทาสีเป็นสีขาวนะคะจ๋าว่ามันน่าจะสวยกว่านี้นะคะ เวลาจ๋าเอาไปแต่งหลังบ้านนะคะ อันนี้ 13 เหรียญนะคะ ทุกคนจ๋าซื้อมา 2นะคะ 2 กระถางนะคะ ทุกคนราคา13 เหรียญนะคะ นี่เดี๋ยวให้ทุกคนดู เดี๋ยวจ๋าจะเอามาทาสีทั้ง2กระถางเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Ross นะคะ ที่ Ross จะได้โคมไฟมานะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็สวยมากๆโคมไฟนะคะ เอาตกแต่งหลังบ้านนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เท่าไหร่ อันนี้ 15 เหรียญนะคะ โคมไฟที่จ๋าได้มาจาก Ross นะคะ ราคาก็ถือว่าโอเคสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ คือมันเยอะนึกไม่ออกอันไหนปะปนกันเป็นไปหมดแล้วนะคะ นี่สวยไหมคะทุกคน สวยอ่ะ จ๋าเป็นคนที่ชอบดอกไม้สีนี้มากๆเลยนะคะ อันนี้ดอกไม้ปลอมนะคะ นี่จ๋าจะเอามาตกแต่งบนโต๊ะ หลังบ้านนะคะ โต๊ะเฟอร์นิเจอร์หลังบ้านนะคะ จ๋าว่ามันน่าจะสวยเห็นไหมคะทุกคน สวยเนาะ นี่สีสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ประมาณ 9 เหรียญนะคะ จ๋าซื้อมาจาก Ross แล้วก็อันนี้อีกอันนึงเห็นไหมคะ นี่ก็เป็น ใบ มอนสเตอร่านะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำได้นะคะ นี่สวยมากๆเลยจ๋ามีอยู่ต้นหนึ่งที่จ๋าตัดจ๋าจัดไว้ที่หน้าประตูนะคะ สวยมากๆจ๋าชอบใบมันมากๆเลยนะคะ สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยทุกคนเห็นไหมคะ นี่ อันนี้จ๋าซื้อมาจากรถในราคา 8-9 เหรียญนะคะ ทุกคน นี่ 9 เหรียญ ราคาก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่รถจ๋าได้มา เป็นป้ายอันนี้ค่ะทุกคน ป้ายนี้ Family สวยไหมคะ นี่ ป้ายนี้เดี๋ยวจ๋าจะเอามาติดที่บริเวณ ในครัวนะคะ ที่บริเวณฝาผนังติดกับโต๊ะกินข้าวนะคะ จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจ๋าอยากจะเปลี่ยนเพราะว่าจ๋าชอบป้ายอันนี้มากเลยอ่ะจ๋าชอบดีไซน์มันนะคะ ทุกคนดูเห็นไหมคะ อันนี้ก็ 8 เหรียญนะคะจ๋าซื้อมาจากรอสแค่ 8 เหรียญนะคะ โอเคค่ะทุกคนจ๋าลืมบอกทุกคนไปนะคะ ที่ Target จ๋าซื้อเป็นเทียนมาด้วยนะคะ เป็นเทียนหอมนะคะ ที่ไว้สำหรับ จุดด้านข้างนอกนะคะ เพราะว่าจะไล่พวกมดแล้วก็แมลงพวกยุงต่างๆนะคะ จะได้มาอันนี้ 5 เหรียญนะคะ ทุกคนกลิ่นหอมนะคะ หอมค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมค่ะทุกคนแบบ แต่ว่ามันจะช่วยไล่พวกมดแมลงแล้วก็ยุงต่างๆได้นะคะ นี่ซื้อมา 5 เหรียญนะคะ ทุกคนอันนี้ที่ Target นะคะจ๋าไปช็อปที่ Walmart มาจ๋าได้เป็นหมอนมาหลายใบเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูหมอนใบแรกกันนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะ หมอนใบนี้ ที่ Walmart นะคะ อันนี้ก็ประมาณ 12 เหรียญนะคะ ที่ Walmart จ๋าซื้อมานะคะ เป็นหมอนที่ใช้ตกแต่งข้างนอกนะคะจ๋าซื้อมาจาก Walmart อันนี้ใบใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าหลังบ้านจ๋านะคะ ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ที่จ๋าซื้อมาของตกแต่งก็จะเน้นไปทาง โทนสีน้ำเงิน สีขาว สีเทา อะไรประมาณนั้นนะคะ ที่จ๋าจะตกแต่งนะคะ ออกมานะคะ แล้วก็จ๋ายังมีอีกใบหนึ่งนะคะ ที่จ๋าได้มาจาก Walmart นี่หมอนใบนี้อีกใบหนึ่งอันนี้ก็ 12 เหรียญเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่ Walmart จ๋าได้มานะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีสีขาวแล้วก็สีน้ำเงิน เนี่ยค่ะ มันเข้ากับพรมปูพื้นที่จ๋ามีอยู่แล้วนะคะ ที่จ๋า ปูข้างนอกนะคะ ซื้อมาให้แมทชิ่งกันนะคะ แล้วก็ อันไหนอีกที่ Target ยังมีอีกอันนึง <laughs> ที่ Target นี่ทุกคนจ๋าซื้อหมอนใบนี้มาที่ Target นะคะ นี่เห็นไหมคะ Home เห็นไหมคะ อันนี้ก็แค่ 10 เหรียญเองนะคะจ๋าซื้อมาจาก Target นะคะจ๋าซื้อหมอนมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามีแบบขำๆนะคะ บอกว่ายูซื้อหมอนมาเยอะขนาดนี้แล้วฉันจะไปนั่งตรงไหนนะ <laughs> เพราะว่าคือจ๋าซื้อหมอนมาตกแต่ง ตกแต่งหลังบ้านนะคะ ตกแต่งเยอะมากนะคะ พูดแบบขำๆว่าฉันก็ไม่มีที่นั่งนะคะ ที่บริเวณหลังบ้านนะ ขำๆทุกคน ยังมีอีกค่ะทุกคนที่ Target จ๋านี่แบบ <laughs> ความจำไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ที่ Target เหมือนกันนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ก็10เหรียญเหมือนกันนะคะ หมอนจ๋าซื้อมาจาก Target นะคะ หมอนที่จ๋าซื้อมาทั้งหมดเนี่ยเป็นหมอนที่ใช้สำหรับตกแต่ง ข้างนอกหมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสีขาว สีน้ำเงินนะคะ ก็เหมาะกับโทนนะคะ ที่จ๋าจะตกแต่งหลังบ้านของจ๋านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่Costco กันนะคะ ที่ Costco เนี่ยจ๋าได้มาแค่หมอนใบเดียวนะคะ ทุกคน นี่ใบนี้เลยจ๋าชอบมากๆเลย อันนี้จะเป็นสีประมาณสีขาวแล้วก็สีเทานะคะ จ๋าชอบตรงนี้เห็นไหมคะทุกคนมันน่ารักมากๆเลยนะคะ ใบนี้ก็แค่ 12 เหรียญเองนะคะที่ Costco นะคะ หมอนที่ Costco นะคะ แบบหมอนแบบสวยๆทั้งนั้นนะคะ มีให้เลือกทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเพื่อนๆคนไหนที่แบบกำลังมองหาหมอนตกแต่งนะคะ ลองเข้าไปดูที่ Costco ได้นะคะ มีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่ Home Goods กันนะคะ ว่าจ๋าได้อะไรมาบ้างนะคะที่ Home Goods นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันก่อนเลยที่ Home Goods เดี๋ยวจ๋าให้ทุกคนดูจ๋าได้ นี่ทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จ๋าได้ต้นไม้มาค่ะทุกคน อันนี้เป็นต้นไม้ปลอมนะคะ อันนี้เป็นต้นปาล์มนะคะ นี่ขนาดของต้นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่อนข้างจะหนักนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะซื้อ กระถางมาใส่นะคะ อาจจะ เดี๋ยวเลือกดูก่อนนะคะ ว่าอยากได้กระถางแบบไหนนะคะ ที่แรกเนี่ยจ๋ากะว่าจ๋าจะเอามาจัดในบ้านนะคะ แต่ว่าจ๋าว่าต้นปาล์มเนี่ยตกแต่งนอกบ้านจะสวยกว่า ไม่แน่จ๋าอาจจะเอาไปตกแต่งหลังบ้านนะคะ นี่ต้นปาล์มต้นนี้ก็ตกประมาณ 40 เหรียญนะคะจ๋าซื้อมาจาก HomeGoods นะคะ นี่ทุกคนจ๋าชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอันต่อไปที่จ๋าได้มาจาก HomeGoods นะคะ มีอะไรอีกที่จ๋าได้มาจาก HomeGoods มันเยอะมากทุกคนตอนนี้ <laughs> ปะปนกันเต็มไปหมดแล้วนะ นี่ทุกคนจะได้หมอนมา ก็ประมาณสีขาวสีน้ำเงินโทนประมาณนี้นะคะ อันนี้2ใบ20เหรียญนะคะ หมอนนี้2ใบ20เหรียญนะคะจ๋าซื้อมาจาก HomeGoods นะคะ ใบนี้ก็ซื้อมาจาก HomeGoods เหมือนกัน อันนี้ก็20เหรียญนะคะ ใบเดียว20เหรียญนะ มันน่าจะสวยนะคะจ๋าว่ามันน่าจะเข้ากันนะคะ สีน้ำเงิน สีเทา แล้วก็สีเหลือง นี่เห็นไหมคะเลย แล้วก็อีกอันนึงที่ HomeGoods จะได้มา เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะได้อะไรมา นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวหันให้ดู นาฬิกา <laughs> Oh my goodness ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ จะได้นาฬิกามาค่ะทุกคน นี่ เป็นนาฬิกาติดฝาผนังนะคะทุกคน เรือนใหญ่มากจ๋าจะเอามาติดที่บริเวณห้องรับแขกนะคะ ราคาจริงๆแล้วประมาณ 50 เหรียญนะคะ แต่ว่าเขาลดเหลือแค่ 30 เหรียญจ๋านี่รีบคว้าเลยนะคะ ตอนนี้นาฬิกาไม่เดินนะคะ เพราะว่าจ๋าต้องใส่แบตเตอรี่ข้างในนะคะทุกคน นี่สวยมากๆเลยทุกคนว่าสวยไหมคะนี่จ๋าชอบมากๆเลยนะคะ อันนี้จ๋าซื้อมาจาก HomeGoods นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของชิ้นสุดท้ายกันนะคะ ที่จ๋าซื้อมานะคะจ๋าซื้อมาจาก Amazon นะคะทุกคน นี่ Amazon นะคะ ก็เป็นอันนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นเบาะนะคะ ที่จ๋าใช้วางที่ม้านั่งนะคะ ม้านั่งแกว่งหลังบ้านของจ๋านะคะ หลังบ้านจ๋าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนจำได้เนี่ยจะมีเป็นม้านั่งนะคะ ที่ใช้แกว่งนะคะ จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วนะคะ สามีซื้อมานะคะ เป็นเบาะแต่ว่าขนาดมันไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะ แล้วก็สีผ้าหุ้มเบาะมันจะเป็นแบบสีแดง สีแดงเข้มๆนะคะจ๋าก็เลยซื้อเบาะมาใหม่นะคะ เพราะว่า จ๋าอยากได้โทนแบบผ้าคลุมเบาะประมาณสีแบบสีครีม สีเทาอะไรประมาณนั้นนะคะ ที่แรกเนี่ยจ๋าจะซื้อ เบาะนะคะ ที่เป็นโฟมแบบนี้เนี่ย แล้วก็จะมากะว่าจะมาเย็บนะคะ หุ้มเบาะเย็บเองนะคะ แต่ว่าคือมันหลายขั้นตอนนะคะ แล้วก็คือคิดไปคิดมาแล้วนะคะ ก็คือแบบจ๋าว่าถ้าเกิดว่าซื้อมามันจะถูกกว่านะคะจ๋าก็เลยซื้อมาจาก Amazon นะคะ มันราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะคะทุกคน เห็นไหมคะ อันนี้ความยาวประมาณ ความยาวของเบาะนี้ประมาณ 59 นิ้วนะคะ แล้วก็ความกว้างก็ประมาณ 18 นิ้ว ความหนาของเบาะประมาณ 3 นิ้วนะคะ ที่จ๋าซื้อมานะคะ นี่ก็ได้มา ชิ้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหุ้มนะคะทุกคนนี่ อันนี้เป็นสีประมาณเหมือนสีเทานะคะ สีเทาอ่อนๆนะคะ ก็2ชิ้นนี้กันนะคะ ก็รวมกันก็ประมาณ92 เหรียญนะคะ ก็ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าเขา รับประกัน1ปีนะคะ ทุกคนก็ดีหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นของ ที่จ๋าได้มานะคะ ที่จ๋าไปช้อปปิ้งมาวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นของที่จ๋า ซื้อมานะคะ ที่จ๋าไปช้อปปิ้งมานะคะ ที่จะจัดหลังบ้านกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะ ตอนนี้หลังบ้านจ๋านะคะ คือแบบ ทาสีค่ะทุกคน <laughs> คือแบบ จ๋าไม่อยากจะบอกทุกคนว่ายังทาสีไม่เสร็จนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนี้ที่เท็กซัสนะคะ คนไหนที่อยู่อเมริกาอยู่เท็กซัส จ๋าอยู่รัฐฮุสตันนะคะ คือฝนตอนนี้เนี่ยมันจะตกแบบทุกวันเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบตกเยอะนะคะ ประมาณ 30-40% นะคะ แต่ว่าพื้นหลังบ้านมันก็แบบนะ ฝนตกมันก็จะชื้นแล้วก็เปียก จ๋าก็ไม่อยากจะทาสีนะคะ เพราะว่าพื้นมันไม่แห้งนะคะ ก็ รอให้พื้นแห้งจริงๆ แล้วก็จะทาสีนะคะ แต่ว่าทาสีไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะกับแฟนนะคะ ก็ต้องทยอยทาทีละ section นะคะ เพราะว่าจะทยอยทา section แรกเนี่ยคือจ๋าจะทา section แรกก็คือทา2รอบให้เสร็จไปเลยนะคะ แล้วก็จ๋าจะได้เอา พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ที่เราจัดหลังบ้านนะคะ ย้ายไปฝั่งที่เราทาสีแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ทยอยทาสีบริเวณ section อื่นต้องทำไปตาม section นะคะ แบ่งทีละ section เกิดว่าเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็จ๋าจะรีบ <laughs> ตกแต่งนะคะ เพราะว่าจ๋าตื่นเต้นกับการตกแต่งหลังบ้านมากๆเลยนะคะ ก็จะเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย
Oh, I got you. There's no reason to chasing pavement on my own. 'Cause you're here to stay every night and day. I'm delighted 'cause I got you. I have always been.